สวัสดีจ้า แม่ ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 23 เมษายน ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ